ตายดิยี่โง่เฮ้ยต่อเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยควายอยู่ไหนใจเหี้ยควายอยู่ไหน
นี่ไงควาย ตายตาย แล้วเพื่อนกูมา
มันมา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 
มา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 
เตรียมตัวเตรียมตัว
มาอยู่ป่าอุโมงค์มาอยู่ป่าอุโมงค์พุ่งเข้ามาเลยพุ่งเข้ามาเลยพี่
มามาชนเลยชนเลยชนเลย
ไม่มันอยู่มันเลยปั๊มมันเลย
เอาหน่อยได้ครับสายฟ้าได้มา
ไม่มึง มึงเซตจุดก็ได้นะเว้ยเซตจุดหน้าปั๊มเนี่ยเวลามันปั๊มมา
เออหน้าปั๊มเอางี้เอางี้มึงถอยไปหน่อยนึงถอยไปหน่อยนึงมึงมาตรงเนี้ยตรงไอเห็นไอ้รั้วไอ้สีเทาๆปะ พอจังหวะมึงชนอ่ะมึงลงตรงป้ายนะเห็นปะเห็นป้ายตรงกลางปะ เนี่ยป้ายเนี้ยป้ายเนี้ยเนี่ยที่เบลเลอร์กูจอดเนี่ยเราจะลงตรงนี้กันนะ
ป้ายนี่
ป้ายกลางป้ายกลาง
ให้ฉลาดฉลาดพยายามจอดรถไว้วงนอกแล้วก็วิ่งเข้าไปตรงป้าย
ไม่แต่ว่าฟังกูนะฟังกูนะอย่าเล่นห่างรถตัวเองเยอะอย่าเล่นห่างรถตัวเองเยอะนะ
ต้องบัมไปแล้วเพื่อนถ้าจะบัมก็ต้องบัมเลยเปิดก่อนได้เปรียบเว้ย
พยายามบัมโซนหน้าปั๊มไว้
อย่าเพิ่งบัมนะอย่าเพิ่งบัมเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน save รถด้วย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 
ปั๊มโซนหน้าปั๊มไว้ปั๊มโซนหน้าปั๊มไว้
เล็งตีแปดแดงนะตามพี่เฉินเป็นหลักพี่เฉินพูดอะไรทำตามนะ
โซนหน้าปั๊มไว้เพื่อนโซนหน้าปั๊มไว้ไอ้เหี้ยโซนหน้าปั๊มไว้มึงไหวไอ้เหี้ย
เนี่ยรถกูเหมือนแบบเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะไอ้สัตว์
ดูแดงหน่อยตรงเสาเป๊ะเลย
ไอ้มึงลงเลยตรงเสาว่าเสาหน้า
ลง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  ลงลงลง
เสาเสาเสา
อยู่ใกล้รถนะอยู่ใกล้รถไปนะอยู่ใกล้รถไปนะอย่าเล่นห่างรถเยอะนะ
ไอ้กูใครชวนกูวะ
สวัสดีพี่ อันไหนกูไหนมันไหนใครวะ
ไปเลยไป
ตายตาย
เอ็มเดียศพมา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 ช่วยเพื่อนด้วย
ไอ้สัตว์รอบเนี้ย
ชุบเพื่อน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 ศพเพื่อนมาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนมาศพเพื่อนมาศพเพื่อนมาเอาศพมาศพมา
อุ้มมาเห็นรถสี่ไหมอุ้มมาอุ้มมาเห็นรถสี่ไหมเห็นรถสี่ไหมเห็นรถสี่ไหม เห็นรถสี่ไหม
ตายตาย
เฮ้ยกูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่ชุบอยู่
สวยสวยสวยเอาศพไปเอาศพไปไอ้กูชุบแล้ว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 ถือศพพี่ว่าไปถือศพพี่ว่าไปถือศพพี่ว่าไป
ตายไปสัตว์ตายมาควยเจ๋งตัดไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ศพเพื่อนใครชุบบ้าใครชุบบ้า
สวยสวยสวยเฮ้ยกูตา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 ยเอาเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยติ๋มควายอะไรควายอะไรทำ
ชุบอยู่พี่ชุบอยู่
ขึ้นมาขึ้นมาไหวไหวควายควายมึงไหวป้าเด็กเหี้ยควาย
ลงไปควายมึงทำไม
เฮ้ยกูชอบอยู่ไอ้เหี้ยกระจอก ไปไหนวะชุบอยู่กูชุบอยู่
มากูเป็นกองบริการเอง
เบเบเบกดกันเบเบ รีบกลับเข้าไปเร็ว
รีบเข้ามารีบเข้ามารีบมามึงเคลียร์ศพแล้วรีบเข้ามานะรีบเข้ามารีบเข้ามา เอาต่อไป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 
รีบเวลาไฟไปรีบเวลาไฟไป
รีบไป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 
รีบเวลาไฟมาไอ้สัตว์ไหว
เฮ้ยมาช่วยตรงนี้หน่อยมาช่วยตรงนี้หน่อย เฮ้ยมันเอาเพื่อนมา
ปีไอ้เหี้ยนะเว้ยขึ้นรถได้นะเว้ย
ควยแก๊งอย่างกากเลยเฮีย กากชิบหายเฮียแก๊งอย่างกากเลยเฮียควยสุดดำเฮีย
อยากได้กูจัด
เป็นยี่อะไรพูดคำเดียวพูดเป็นคำเดียวตายดีควายมันจะบัฟยี่โง่ไอ้สัตว์
เอ้าเป็น
สูตรดำเฮียอะไรสูตรดำเฮียอะไรมึงยังตายใต้ตีนกูอยู่เลยควาย
เฮ้ยไอ้คุกเข่าไอ้เหี้ย
ผมเป็นอีกแล้ว
ตายดิยี่โง่ไอ้สัตว์
เฮ้ยอุ้มมา
เอาต่อไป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 เฮ้ยต่อเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ย
ควายอะไรควายอะไรสัตว์ตายควายอะไรลิงเลือกขึ้นมาไอ้สัตว์ลิงเลือกขึ้นมาไอ้ควายลิงเลือกขึ้นมาไอ้สัตว์ไอ้ควายเหี้ยแก๊งกาไอ้ควายไอ้ควายแก๊งกาไอ้เหี้ยนี่ไอ้กูกลัวไอ้สัตว์
อะไรมึงดีอะไร
โอ้ยยันแม่เฮ้ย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 
จะเสียงจริงนะเว้ยเหี้ยโคตรฟรีเลยสัตว์
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเอาอีกแล้วยันแม่เจอบอสแบบอีกแล้วไอ้สัตว์เหี้ยรีสอร์ทแม่งฝันร้ายกูละตอนเนี้ย
SMD ชุบเพื่อนหน่อย SMD ชุบเพื่อนรีเพื่อนเลยรีเพื่อนก่อน
ได้
ขึ้นมาดิศพขึ้นมาขึ้นมาดิศพขึ้นมา
มา
ดิศพมันขึ้นมา
ขึ้นมาไอ้มึงเอาศพเพื่อนมาดิมึงเอาศพเพื่อนมาก่อนมาดิมึงเอาศพเพื่อนมาก่อนมาดิต่อเปลี่ยนมาดิเปลี่ยนมาดิ
โง่จัดไอ้เหี้ยปวดทำเหี้ยอะไรขี้ขวาไอ้สัตว์อะ
ก่อนอุ้มมาก่อนอุ้มมาก่อน
นี่ไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวนี้เกิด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 ไอ้สัตว์ตัวนี้เกิด
มา
ขึ้น
เอ้าเฮ้ยน้อง ไอ้เหี้ยควายอยู่ไหนไอ้เหี้ยควายอยู่ไหนไอ้เหี้ยควายอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ฮะไอ้ควาย
กูไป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 นี่ไงควายมึงชมเหี้ยอะไร
กูเรียกส่งไปส่งไปส่งไป
เอาต่อไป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  รีรอมึงเกินไปแล้วมึงจะเจ้าโหดเกินไปแล้ว
ไอ้เหี้ยลิควายอยู่ไหนไอ้เหี้ยลิควายเหี้ยควายอะไรสัตว์เหี้ยควายอะไรไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ไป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 
ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก
ช่วยไปซองหน่อยช่วยไปซองหน่อยพี่ซองโดนยักษ์ข้างหลัง
โง่ไอ้เหี้ย
พี่ตากดเกิดพี่ตากดเกิดพี่ตากดแขนกดแขนเลยพี่ตา
ชุบอยู่กันหน่อย
ตาย
เลยพี่ผมไหนนี่
อุ้มมาก่อนได้ปะอุ้มมาก่อนได้ปะอุ้มศพมันมาก่อนได้ปะมีดอะ
ตาย
เพื่อนได้
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ดิ
โอ้ยเลยมึงไอ้ขยะฮะ
เฮ้ยมึงถือต้มมันออกมาดิมึงถือต้มมันออกมาดิถือต้มมันออกมาดิถือออกมา
ไป
เหี้ยหลีคุย เหี้ยเฉินเหี้ยเฉินเย็ดแม่มึงอย่าบ้าดิสัตว์คุย ไอ้เหี้ยไม่เล่นดีต่อหลีคุยไอ้เหี้ยเย็ดแม่โอ้คุย ไอ้แม่ไปที่กูมาจัดไปที่กูมาจัดไปที่กูมาจัด
กลางดิสายกลางดิ
ศพตรงนี้มีอยู่กับพี่สองคน
กลาง
อาจารย์เอ๋ เอ้า งงนี่มึง เฮ้ยโคกูนะ กูนะกูชุบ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 นะชุบนะ อุ้มไปไหนอุ้มไปไหนเกิดแล้วเอามึงชุบเพื่อนกูทำไมเอามึงมึนเหรอมึงมึนเหรอมึงชุบเพื่อนกูทำไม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  ไอ้เจ๋งมึงอย่ารั่ว แล้วเพื่อนกูมางงนี่มึงไอ้เหี้ยงงนี่มึงงงนี่มึงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
คนตามพี่มาสองคนนะเสร็จแล้วอ่ะพี่มี
จบหรือยังจบหรือยัง
จบ
อีกสองศพตามพี่มาหน่อย
ไอ้เหี้ยรถสี่แม่งมาทีแม่งมาเต็มสล็อตเลยอ่ะ
เฮ้ยขอสองคนมาพี่หน่อย
ผมจะบ้านปั๊มน้ำมันพี่ผม
เซ็ตรถมาเซ็ตรถก่อนเร็ว
ขอสองคนมา
เพื่อนรถเอากล่องซ่อมแล้วก็รีบโยกเลย
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันพี่
เฮ้ยขอสอง
ไอ้เหี้ยชนะได้ไงวะนี่ขนาดไม่ได้อยู่ในไฟแล้วเนี่ย
พี่มึก
สวย
เขาจะมาส่งพี่รีซอร์
อะไรนะ
ไปหาศพเพื่อนก่อน
เนี่ยพี่ตาเนี่ย
หาศพเพื่อนด้วย
เอารีซอร์ให้ดุยลากให้ดุยลากให้ดุยลาก
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไอเบฟไปไหนอ่ะ เฮ้ยมาที่ศพนี้มาตรงที่เรามาตรงที่เราเนี่ยมี
ไอ้ตรงที่เราไฟกันตอนแรกอ่ะ
กลับมาฆ่าพี่วันนี้
หลังรถไฟหลังรถไฟไอ้หลุย
มาลางรถไฟหน่อยมาลางรถไฟหน่อย
หลังรถไฟหลังรถไฟหลังรถไฟเลย ตรงไล่นาน้อยไล่นาน้อยหลังไล่นาน้อยตรงรางรถไฟ
ขึ้นเขาขึ้นเขา
ไล่เดร้อยคืออะไรเหี้ยอะไรวะ
ไล่นาน้อยขึ้นข้างบน
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
บนเขาบนเขาเลย มาบนเขาหลุย
นึงเพราะว่าไม่ได้สองคน
เอาไปมึงเอาไปเลย
พี่เดี๋ยวมัน
เฮ้ยตามมาหน่อยตามมาหน่อยตามมาหน่อยกูเจอสองตัว
แบงค์
ไอ้ฮัลโหลเขาหลังปั๊มเขาหลังปั๊มเพื่อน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 ในนี่อยู่
หลุยเลยตามพี่มาหน่อย
โอเคโอเคขอหลังปั๊มกูลังไปกูลังไป
ขวามือขวามือรถแดงขวามือนะขวามือ
ไปหาศพไปหา
ตามมานี่ตามมานี่ตาม
เดี๋ยวไซมอนเล่นกับผมแล้วกันไซมอนเล่นกับผมสองคน
ฮัลโหลใครจะอุ้มครับมีศพอยู่ศพหนึ่งสองศพ
เดี๋ยวเอาศพน้ำหน่อย
ห่อพร้อมกันนะเว้ยเซตได้นะเซตได้นะเราห่อพร้อมกันได้นะ
ตรงผมสองศพครับ
ฟังพี่ก่อนพี่มีสามศพมันไม่มีสามศพ
ไม่พวกมึงใครมือว่างมึงไปหาศพกันสิครับ
พี่มีสาม
เจอแท็กเจอแท็กเจอแท็ก
ใครไม่มีศพอะมึงไปหา
เฮ้ยใครไม่มีศพอ่ะมึงเลิกหามันก่อนตอนนี้มึงไปเอาศพดิใครไม่มีศพในมืออ่ะจะลกอะไรกันเฮ้ย
บนนะข้างบนนะ
สติกันหน่อย
ฮัลโหลพี่มึงให้ผมไปเซ็ตคุกเลย
ไปหาศพเลยมันไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มึงไปหาศพมึงอุ้มกันให้หมดเลยตอนนี้มึงจะไปใช้คุกทำไมไม่ต้อง
ไซมอน
อุ้มทั้งหมดทุกคนนะไปอุ้มให้หมดเลย
มันไล่ยากอะฟูเรีย
กูหนึ่งศพตรงกูหนึ่งศพ
ไม่เป็นไรไล่ให้มันไม่ต้องกลับมาเฉย
1023ทักมาตรงปั๊มตรงปั๊ม61023ตรงกูหนึ่งศพ
พี่ส่งโลไปแล้วของพี่มีสามศพตอนเนี้ย
พี่เหมือนได้กินอยู่
ไม่รีก ไอ้เหี้ยเฉินไอ้สัตว์แม่กูรั่วเลยแบบเมื่อกี้
เราไฟเมื่อกี้
52
ฮัลโหลใครจะเอาศพไหมอยู่ที่ผมศพ
มาช่วยในดิตรงเล้าไก่อ่ะเห็นปะ
บ้านศพหนึ่งครับใครจะ
อยู่ในร่องเบา
เฮ้ยทำไมศพมันเหลือเยอะจังวะพวกมึงอยู่ไหนกันนี่
เอามึงมาตรงนี้หนึ่ง
ไซมอนฟังผมนะไซมอนแค่ไล่พอ สองคนแค่ไล่เฉยๆไม่ต้องเอาสุด อุ้มกันแล้ว
อุ้มเลยปะ
ไม่พวกมึงไม่ต้องรีบนะเว้ยหาให้ครบให้ทุกคนมีศพในมือค่อยห่อพร้อมกันทีเดียว
สองเอาเลย
ใครไม่มีศพบ้างในวอพูดดิ ใครไม่ถือศพบ้าง
ไซมอนไม่ต้องพูดไซมอนไม่ต้องพูดไซมอนไล่สองอยู่
มาหน่อย เป่ามาใช่ไหมเป่ามา
โคตรยากเลย
สกอตผมถึงกับสกอตละ
ใครยังไม่มีศพไหมครับใครยังไม่มีศพไหม
เยี่ยเฉินพารั่วจริงกูบอกให้สัส
มันเลยทำให้พวกกูเป็น SMD ในวันนี้เว้ย SMD กูเริ่มกันมาจากวันบีในทุกๆอย่างที่พวกกูทำมี SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์รักเป็นของไม่เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเมื่อวานเป็นแค่อดีตที่ไม่มีแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ใน SMD กูเริ่มกันมาจากวันบีในทุกๆอย่างที่